โอ้ยคนดีดีเด็กไหมฮอ้าวดึงล่งแม่บุญดึงดึงล่งแม่ดึงล่งแม่เอ่งไหม นี่หละก็สิทไทยวิดีโอไว่เอาเลยเอาไเลยเอามาทักลองทังเอามามเลยเฮียสัตว์จะเป็นเน่ย้งมาเลยเฮียไอ้บไม่ไหวแล้เอาแม่ดึงไว้แม่ดึงไวอาเอาไปเทยเอาเอาเอานไม้กูกูเอเราแม่เอาเอาเอาผูคอเนียเอาผู้อเนไอ้ผู้อเียไม่เอาผู้อไ้พู่้อมึง กูขอมึงไดไหมได้ได้ได้ยวให้ยวให้ย่ให้กูเอาเดี๋ยวนี้ยาเขาบอกว่าไหนมันเบื้องว่ามันเ้าแบบเออไม่พอแลไอเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แม่อันนั้น

ครับโอ้คุณยาบา้อั้งด่วนมาจับกเอาเลยแแ้วเลยอเท่ัลยมันร้อานั้นตายก็ตายมามาพอแล้วพอแล้วไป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  กระทำมันจนมั่นเท่าหมอนเหรฮะมามามาเดี๋ยวเอาตังให้ไม่เอาตังให้เดี๋ยวเอาตังให้ไปกูเอาเดี๋ยวนี้บ่่เมียเมียไมอไรมอะไรเปล่ามีไรเปล่ามไรเป่ทำไมมีแค่ขวดนี้ใครจะไปสได้